เฮ้ยเฮ้ยเคนเดส recap จาก episode ที่แล้ว เราได้ทำ Reinforced Blast Brick เพื่อเพื่ออะไร เพื่อ quest ไง เราทำ Charging Station เพื่อชาร์จ V-Runner จริง ๆ แล้วมี Charger ด้วยนะ แต่เราไม่พูดถึงแล้วกัน และสิ่งสุดท้ายที่เราทำก็คือ Smeltery และเราก็ยังอัปเกรด Tinker Anvil ด้วย วันนี้เรามีแผนจะทำอะไร ก่อนอื่นเลยเราต้องมารู้กันก่อนนะครับว่าตอนนี้พวกเราอยู่ในสถานะแบบไหน ตอนนี้เรามีปัญหาอยู่หลักๆ สาม ข้อนะครับ คือ หนึ่ง ปัญหาด้านอุปกรณ์ ซึ่งคุณเห็นไหมว่าผมอนาถาขนาดไหน ถึงขนาดต้องใช้ Golden Spear ที่ได้มาจาก Loot Crate เมื่อ part ที่แล้วเลย แถม Pickaxe เนี่ยผมยังต้องใช้ Stone Pickaxe ที่เราทำเป็นอันแรกของตัว Mod Tinker อีก เอออนาถาสุดๆไปเลย ซึ่งวันนี้เราจะต้องมาจัดการเรื่องนั้น ส่วนปัญหาต่อไปเนี่ยจริงๆแล้วผมต้องอธิบายอย่างนี้นะครับ คือถ้าเราเปิด Quest Book มาที่หน้า Mekanism เนี่ย คุณจะสังเกตเห็นได้ว่ามันมี quest ของ Atomic Striker ซึ่งให้เราทำ Atomic Disassembler นะครับ ถ้าคุณติดตามผมมาจากซีรีส์ที่แล้วเนี่ย คุณจะรู้ว่า Atomic Disassembler เนี่ย เป็นอุปกรณ์ในการขุดแถมยังเป็นดาบอีก แต่ไออุปกรณ์นี้เนี่ย มันใช้พลังงานในการทำงานนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอะมีปัญหาเรื่องพลังงาน นี่คือปัญหาที่ สอง ของผม ตอนแรกใน capacitor มันมี สี่ ล้าน ไอ เอฟ นะครับ แต่ว่าถามว่าทำไมมันหายไปหมดเลย เพราะว่าผมอะเริ่มที่จะอัปเกรด machine พวกนี้แล้วไง อ่ะ คุณเห็นไหม ผมมีนี่ speed นู่นนี่นั่น ซึ่ง speed เนี่ยคือตัวดีเลยครับที่จะกินพลังงาน แล้วเราจะทำยังไงกับพลังงานดี ก็จริงๆแล้วผมมี solution อยู่แล้วแหละ แต่เรามาคุยเรื่องปัญหาทั้งหมดก่อนนะครับ ปัญหาที่ สาม คือปัญหาด้านทรัพยากรครับ ถ้ามาดูในกล่องนี้เนี่ย คุณจะเห็นว่าผมมีทรัพยากรนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย แล้วบางคนก็จะถามว่า เอ้ย แล้วมันมีปัญหาด้านทรัพยากรตรงไหนล่ะ ก็ตรงที่ว่าไอ้ทรัพยากรพวกนี้ครับ คือถ้าเกิดหมดล็อตนี้ก็คือหมดเลยนะครับ อ่า ผมไปขุดเพิ่มไม่ได้เพราะผมไม่มีอุปกรณ์ อ่า แล้วมันก็จะลิงก์ไปยังปัญหาแรกอีกนะครับ ซึ่งต่อให้ผมแก้ปัญหาแรกได้แล้วเนี่ย ผมก็ยังขาดทรัพยากรอยู่ดี เพราะว่าแน่นอนครับ ถ้าเกิดมีอุปกรณ์แต่เราไม่ได้ไปขุด เราก็จะไม่มีทรัพยากรเพิ่มนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาแก้ปัญหา บางคนอาจจะรอฟังว่าผมเนี่ยจะมาแก้ไขปัญหาทั้ง สาม อย่างถูกไหมล่ะ แต่จริงๆแล้วผมจะมาแก้ไขปัญหาแค่ สอง อย่างเพียงเท่านั้น ก็คือปัญหาด้านอุปกรณ์และพลังงานนะครับผมสำหรับอุปกรณ์เนี่ยผมก็ได้จัดเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็คือ หนึ่ง เลยนะ เราต้องการ pickaxe ใหม่ครับ ซึ่งนี่เรามี Cobalt Pickaxe นะครับผม อันนี้เนี่ยทำมาจากหัว Cobalt นะครับ ส่วนตัว Binding ก็จะทำมาจาก Rose Gold และ Two Handle ก็จะทำมาจาก Rose Gold เช่นเดียวกัน เรามาพูดกันก่อนนะครับว่าทำไมผมถึงใช้อุปกรณ์พวกนี้ในการทำ pickaxe คือถ้าเกิดเรามาดูในหนังสือของ Mod Tinker ครับ อ่ะ เราจะข้ามมายัง Mighty Smelting เลยนะครับ Mighty Smelting จะบอกเราว่าให้เราโฟกัสไปที่ mining speed นะครับ คุณจะสังเกตเห็นได้ว่า Electrum เนี่ยมี mining speed ถึง เก้า เลย ส่วน Cobalt เนี่ยมี mining speed เพียงแค่ เจ็ดจุดห้า เอง เอ๊ะ แล้วทำไมถึงไม่ใช้ Electrum ล่ะ แถม Electrum เนี่ยก็น่าจะหาง่ายกว่าโคบอลต์ด้วย โคบอลต์เราต้องไปขุดใน Nether นะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคำตอบเนี่ยง่ายมากครับ เพราะว่า Electrum เนี่ยมันมี tier ในการขุดอยู่ที่ระดับ iron เองอ่าหมายความว่ามันจะขุดได้สูงสุดแค่บล็อก diamond มันจะขุด Netherite ไม่ได้นะครับ ส่วนโคบอลต์เนี่ยมันอยู่ที่ tier diamond ครับ ก็คือขุดได้ทั้ง diamond ทั้ง Netherite เลยอ่าก็คือขุดได้ทุกอย่างครับ แถมไอ้เจ้านี่เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์ที่เร็วพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นผมจึงเลือกใช้หัวโคบอลต์นะครับผม ส่วน binding เนี่ยคือจะบอกว่ามันมี binding ที่เกือบจะดีกว่านี้ แต่ว่าที่ผมเลือกใช้ Rose Gold ทั้ง สอง ชิ้นเนี่ย เพราะว่า Rose Gold เนี่ยจะให้อัปเกรดมากกว่านะครับ ก็คือคุณจะสังเกตเห็นว่าอัปเกรดเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันมันเพิ่มมา ห้า ถูกไหม ถ้าเกิดปกติแล้วผมใส่เป็นใส่เป็นอะไรไม่รู้อะคือมันจะลดไปจากนี้นะครับ ก็คือผมใส่ Rose Gold สองชิ้นเนี่ยมันเพิ่มมาสองอ่าจากปกติมันมีแค่ สาม อัปเกรดมันกลายเป็น ห้า เลยอ่าง่ายๆเลย แล้วผมจะทำยังไงล่ะเนี่ย pickaxe เก่าเนี่ยอยากจะบอกว่าเราจะทิ้งไปเลยก็ได้ หรือเราจะเอามาใช้ในการ นี่ ผมขอซ่อมก่อนนะครับอ่ะซ่อมเสร็จแล้วเราก็ทำแบบนี้ เราสามารถเปลี่ยนหัวได้นะครับ คือมันค่าเท่ากันนะ แต่ว่าคือคุณจะสังเกตเห็นไว้ว่า เอ้ย มันลด durability นี่มันหมายความว่ายังไงเนี่ย คือ Rose Gold เนี่ย มันให้ durability ที่น้อยมากครับ เห็นไหม คุณเห็น durability ที่คูณ ศูนย์จุดหก เอ็กซ์ ไหมครับ อ่า อันนี้เนี่ยคือมันไม่ได้คูณนะ มัน มันตัดของเราไปซะด้วยซ้ำอ่ะ จากปกติที่เราควรจะได้ หนึ่ง เอ็กซ์ อันนี้เป็นขั้นต่ำนะ อันนี้ผมมี wooden two handle ถูกไหม อันนี้ให้ durability คูณ หนึ่ง แต่อันนี้เนี่ยคูณ ศูนย์จุดหก หมายความว่าอันเนี้ยมันให้ durability ที่น้อยกว่า wooden two handle แต่ wooden two handle เนี่ยมันไม่ได้ค่าอัปเกรดนะครับ อ่า ง่ายๆเลยเห็นไหม ถ้าเกิดคุณโฟกัสไปที่ช่องอัปเกรดนะครับ พอผมใส่ rose gold เข้าไปเนี่ย มันเพิ่มจาก สาม มาเป็น สี่ เห็นไหม อ่า แถม mining speed เพิ่มขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นผมขอทำแบบนี้ละกัน อ่า แล้วเราก็เปลี่ยนหัว เปลี่ยน binding อ่า เท่านี้ก็จะได้ pickaxe ที่เราต้องการแล้ว แล้วผมจะอยู่กับ pickaxe แบบนี้เหรอ คือ pickaxe นี้เนี่ยบอกได้ตามตรงนะครับว่ากระจอกมากๆ แล้วเราจะทำยังไง เราก็จะอัปเกรดมันด้วย redstone ครับ redstone จะเป็นสิ่งที่ช่วยในการเพิ่มความเร็วในการขุดนะครับ haste นะครับ พอใส่แล้วคุณดูตรงช่อง mining speed นะครับ ตอนแรก สิบจุดศูนย์สาม กลายเป็น สิบห้าจุดสามแปด อ่า แต่มันใช้อัปเกรดสล็อตของเราไป หนึ่ง ช่องนะครับ ก็เอามาเลย แล้วก็เราจะอัปเกรดอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ ถ้าเกิดเรามี redstone ไม่พอนะครับ มันจะไม่อัปเกรดเป็นแบบขั้นสุดนะครับ มันจะอัปเกรดเหมือนแบบแค่ส่วนหนึ่ง อ่า เราก็ใส่ redstone ตามที่มันต้องการไป อ่า เท่านี้มันก็จะเร็วขึ้นแบบ เอ่อ เห็นได้ชัดเลยนะครับว่า ยี่สิบจุดเจ็ดสาม เนี่ย จากตอนแรก สิบ กว่าเอง เร็วขึ้นมาตั้ง สิบ หน่วย แล้วผมมีอัปเกรดสล็อตอีกตั้งสามอัปเกรดสล็อต ผมจะเอาไปทำอะไร คือคุณจะสังเกตเห็นได้ว่า durability มันต่ำลงถูกไหมครับ เพราะว่าผมใส่ rose gold ตั้ง สอง ชิ้น จริงๆแล้วผมต้องพูดว่าผมใส่ rose gold สอง ชิ้น แต่ว่ามันมีชิ้นเดียวที่ลด durability นะครับ เพราะว่าตัว binding เนี่ยไม่มี stat นะครับ แค่ให้ตัวผลของไอ้นี้เนี่ย enhance เนี่ยครับ พอ durability ผมมันลดไปเนี่ย หมายความว่าเวลาขุดเนี่ย ผมก็จะต้องซ่อมบ่อยมากขึ้นถูกไหมล่ะ ซึ่งโคบอลต์เนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ไม่ใช่แร่ที่หาได้ง่ายทั่วไปแบบตามโลกอะไรแบบนี้นะครับ มันต้องไปหาใน Nether ซึ่งมันอันตราย แล้วเราจะทำยังไง ผมจะบอกว่าถ้าเราใส่ diamond เข้าไปเนี่ย มันจะอัปเกรดตัว Cobalt Pickaxe นี่ มันจะอัปเกรดตัว durability แบบมหาศาลเลยนะครับ อ่า แถมเพิ่มตัว mining speed ด้วย อ่า แล้วก็เพิ่ม damage ด้วยเช่นเดียวกัน แต่มันจะกินตัวอัปเกรดสล็อตไปหนึ่งสล็อตนะครับ ก็ผมยอม อ่า ผมบอกตามตรงว่าผมยอม มันทำให้เราไม่ต้องซ่อมบ่อยมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วต่อไปเราจะทำอะไรกับมันอีก ต่อไปเนี่ยเราจะอัปเกรดสิ่งที่เรียกว่า unbreaking นะครับ อ่า บางคนก็จะรู้จัก unbreaking กันอยู่แล้วแหละ แต่ว่าไอ้ที่ผมพูดก็เออพูดให้มันดูเท่ๆไปอย่างนั้น ก่อนอื่นเนี่ยเรามาทำดาบกันก่อน อ่า ดาบ ดาบก็เอ่อคล้ายๆกับ Cobalt Pickaxe นะครับ ผมจะใช้ Rose Gold สองชิ้น อ่า ชิ้นหนึ่งจะไม่ได้หัก durability นะครับ อีกชิ้นหนึ่งจะหัก durability นะ แต่เราจะได้อัปเกรดสล็อตมาอีกสอง ส่วนตัวหัวเนี่ย ผมจะใช้เป็น Electrum นะครับ เพราะ Electrum เนี่ยให้ Experience นะครับ มันจะทำให้เราได้ เอ็กซ์ พี จากการฆ่า monster มากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ Electrum ในหัวของ Pickaxe เนี่ย ผมบอกเลยว่าเราก็จะได้ เอ็กซ์ พี จากการขุดเหมืองด้วยเช่นเดียวกัน อ่ะ ก็ดีสำหรับคนที่ใช้ Mending นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเลเวลขนาดนั้นอยู่แล้ว ที่ผมใช้ตัว Electrum Sword เนี่ย เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ Electrum มันทำง่าย มันใช้แค่ Gold แล้วก็ Silver ซึ่งไม่รู้อยู่ไหนแล้ว แต่เอาเป็นว่ามันทำง่ายแล้วกัน ข้อที่สองนะครับ คือวัสดุที่ใช้ในการทำดาบที่ดีที่สุดนะครับ มันไม่ได้อยู่ในช่วงของผมนะครับ ก็คือผมต้องอัปเกรด smeltery ของผมนะครับ แต่ผมอะเตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วแหละ ก็ระหว่าง episode มันก็มีอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ตั้งแต่ผม auto ไอ้เจ้านี่ Sear Casting Table นะครับ เวลาเราอยากจะเอาอะไรบางอย่างมาใส่ในนี้ แล้วก็เทของลงมาใช่ไหมเหมือนแบบสาธิตอันนี้ละกัน ยังไงผมก็ต้องทำอยู่แล้ว คือผมต้องการ อ่า ผมต้องการอันนี้ Obsidian Pane นะครับ เวลาเราจะทำพวกอัปเกรดพวกนี้เนี่ย คุณเห็นไหมครับว่ามันต้องการ casting table ให้เทไอ้พวกจะแร่อโลหะ หรือว่าอลอยอะไรก็ตามเนี่ย ลงไปยัง Obsidian Pane ที่อยู่บน casting table อันนี้ถูกไหม ซึ่งวิธีการทำเนี่ยก็คือเราต้องวาง Obsidian Pane ไว้ด้านบนนี้ หลังจากนั้นเราก็กดเทเข้าไป แล้วมันก็จะกลายเป็นฐานะของที่เราต้องการถูกไหมล่ะ ซึ่งการมาคลิกแบบนี้ตลอดเวลาเนี่ยมันก็เรียกได้ว่าน่าเบื่อนะครับ อ่า มาทำอะไรแบบนี้เนี่ยน่าเบื่อสุดๆไปเลย ผมก็เลยนี่ทำระบบตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือใช้ hopper แล้วก็กล่องด้านบนนะครับ ไอ Omni Directional Hopper กับ Reinforced Chest เนี่ย ก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าผมไปทำอะไรมาจาก mod PneumaticCraft นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำมานะครับ ผมไปเจอใน Village นะครับ ผมก็ดอยมาเลยอ่ะก็ไม่ได้ขออนุญาตเขาด้วย ก็ช่างมันเถอะ นี่ผมก็เอาของใส่เข้าไปในกล่อง อ่ะ คือคือเมื่อกี้มันไม่ใช่แบบนั้นไง ผมบอกว่าผมเอาของใส่เข้าไปในกล่องใช่ไหม พอใส่เข้าไปในกล่องปั๊บ hopper ก็จะดูดของลงไปด้านล่างนะครับ หลังจากนั้นพอดูดของเสร็จปั๊บ มันก็จะเข้าไปสู่ Sear Casting Table ให้อัตโนมัติเลยนะครับ แล้วทำยังไงกับ process ในการเทของลงมาล่ะ ให้ redstone signal หรือว่าให้สัญญาณ redstone กับตัว faucet อันนี้นะครับผม มันก็จะเทให้อัตโนมัติเลย อ่ะ แต่ว่าเราต้องระวังเรื่องไอ้นี้หน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด อืม ไอ้เจ้านี่มันเร็วไม่พอเนี่ย แล้วของที่อยู่ด้านในอ่ะ มันดันมี receive ในการทำอะไรบางอย่าง โดยที่แบบเทลง casting table ได้เลยเนี่ย ก็มันก็จะกลายเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ก็ทำดาบมานะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือผมอะรู้สึกไม่ชอบ durability ของมันเท่าไหร่เลย durability ของดาบนี้มันน้อยเกินไปนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เนี่ย ใช้ wooden tool rod ยังดีกว่าเลย ก็ผมคงจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับมันนะครับ ก็ผมคงจะต้องเปลี่ยนตัวอันนี้นะครับ ตัว tool rod ของดาบ ซึ่งผมจะเปลี่ยนเป็นนี่ มันเป็นไม้อะไรสักอย่างนึงครับ ก็ตัว ability ของมันเนี่ย lacerating นะครับ ก็จะทำให้เป้าหมายติด bleeding นะครับ ก็คือเลือดไหลนั่นเอง ก็ทำ damage ได้เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ชอบอะไรขนาดนั้นหรอก มันดีตรงที่มันเหมือนจะ modify damage ให้เยอะด้วยนะครับผม อ่า นี่ เท่าที่ผมดูนะครับ ก็ อ่า ใช่ใช่ใช่ attack damage นะครับ มัน boost มาตั้ง หนึ่งจุดสาม นะครับ อ่า แต่ว่า attack speed ลดลงมานิดนึง ก็เป็น trade off ที่ดีอยู่ แล้วนาฮอตินี้มันทำยังไง ไม่รู้ว่ามันอ่านยังไงนะครับ ก็อ่านนาฮอติไปก่อน มันต้องการ wood plank แล้วก็ molten obsidian นะครับ ก็จะได้นาฮอล plank อะไรก็ไม่รู้ แล้ววิธีการทำ handle ล่ะครับ เอาตัว tool rod อะไรแบบนี้มาใส่ได้เลย บางคนก็จะแบบงงว่า เอ้ย เดี๋ยวนะ obsidian pane มันก็มาจาก obsidian ไม่ใช่เหรอ แล้วผมได้ obsidian พวกนี้มาจากไหนล่ะ ผมขุดไม่ได้ไม่ใช่เหรอ เพราะว่าผมเพิ่งทำ cobalt pickaxe เอง ก็แน่นอนครับว่าผมขุดมันไม่ได้หรอกครับ แต่ว่ามันจะมีวิธีการทำ obsidian ในเตานี้อยู่นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าเราได้ obsidian มาจากการที่วางน้ำบนลาวาที่เป็นซอสหรือว่าเป็นบล็อกแบบนั้นนะครับผม แต่ถ้าเกิดเราทำแบบนั้นนะครับ เราก็จะไม่ได้มันเป็นไอเทมถูกไหม เราจะได้เป็นบล็อกแบบนั้น แบบ Nether Portal ที่ผมทำใน part ที่สองนะครับผม ไม่สิ ใน part ที่สามนี่นะ แล้วผมได้ obsidian มาเป็นบล็อกแบบนี้ยังไง ก็ให้เราเอาลาวานะครับ อ่ะ กับน้ำมาใส่ใน Smeltery Drain อันนี้นะครับ อ่า Sear Drain ผมเรียกชื่อผิด ใส่เข้าไปครับ อ่ะ ใส่ เข้าไป แบบนี้ หลังจากนั้นด้านในนี้เนี่ยมันก็จะเกิดเวทมนต์อะไรบางอย่างนะครับทำให้เปลี่ยนลาวาธรรมดาให้กลายเป็น obsidian ได้นะครับผมก็อัตราส่วนจะอยู่ที่ลาวาสองน้ำหนึ่งนะครับผมอ่าได้ two handle มาแล้วแล้วก็เปลี่ยนเซตสับเลย ดาบนี้ก็อัปเกรด damage ได้เช่นเดียวกันนะครับก็คือใส่ดาบเข้าไปใส่ควอตเข้าไป แล้วก็จะได้ enchant sharpness มาแบบโดยที่เราไม่ต้องเสียเลเวลนะครับผมก็เออในระหว่าง episode ผมก็ไปตายมาสองรอบนะครับ โดน piglin ยิงนะครับผมก็เลยต้องไปเอา golden legging นี้มาใส่นะครับ ก็มันอยู่ในกล่องตรงนั้นอ่ะตอนแรกผมไม่อยากใส่เพราะว่ามันมี mending อยู่แต่ว่าผมก็ลืมไปนะครับว่าถ้าเกิดผมฆ่ามันได้ก็ผมก็ได้ อี เอ็กซ์ พี มาใช้ฟรีๆอยู่ดี ผมก็ขออัปเกรดจึ๊บ แล้วก็อัปเกรดอีกสักรอบ อ่ะ เท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าควาร์ผมมีจำกัดนะ ตอนนี้ damage อยู่ที่ แปด นะครับ ก็ไม่เลวนะ ดีกว่า Golden Spear เป็นไหนๆเลย Golden Spear damage แค่ สี่ นะ เรามาลองใช้กันเลยดีกว่า อ๋อ ก็โอเคอยู่ แต่ damage ก็แน่นอนครับแย่กว่า Paxel Paxel เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าดีสุดแล้วแหละสำหรับเรื่อง damage แล้วก็ คุณภาพในการขุดนะครับอ่าเรื่องอุปกรณ์เอ้ยยังไม่เสร็จนี่นะ เรามีนี่ Iron Reinforcement นะครับ อันนี้เอาไว้เพิ่ม Enchant Unbreaking เข้าไปนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียเลเวลอ่า แต่ว่าผมก็เออผมมีสองอัปเกรดสล็อตก็ขออัปเกรดให้หมดเลยแล้วกัน วันนี้เรามาทำเรื่องที่เราควรจะทำดีกว่า ก็เรื่องที่เราควรจะทำมีอะไรบ้างหนึ่งเลยนะครับ พลังงานอ่ะซึ่งใน Inventory ของผมเนี่ย ถ้าคุณสังเกตดีๆ ผมจะมีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ผมเตรียมทางแก้เรื่องพลังงานไว้สองทางนะครับ ไม่จริงๆแล้วมีสามทาง แต่ว่าไอ้ที่ผมกำลังจะทำเนี่ย มันคือ quest ล้วนๆเลยนะ ก็ก่อนอื่นเลยเรามาที่ Solar Generator นะครับ อ๋อต้อง craft ทีละอัน พอได้ Solar Generator เสร็จแล้วจะไปวางเลยไหม ไม่ครับ ผมจะเอามาอัปเกรดเป็นขั้น Advanced Solar Generator นะครับ เพราะมันมี quest อีกเช่นเดียวกัน อ่า แถมคุณภาพดีกว่าเช่นเดียวกันเลยครับ อ่า แล้วก็วางเข้าไป เท่านี้เราก็จะได้พลังงานเพิ่มขึ้นมาแบบมหาศาลเลยนะเนี่ย เออ ก็แก้ปัญหาได้เปลาะหนึ่ง แต่ว่าเรามี quest อีก quest หนึ่งนะครับสำหรับ Mekanism ก็คือนี่ อ่า Wind Generator นะครับ อันนี้เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ Y level นะครับ หรือว่าระดับความสูง แต่ว่าเราจะทำไปแล้วก็วางไปแบบนั้นแหละครับ อ่า ก็ ไม่ได้สำคัญอะไรมาก วาง อ่า ก็อันนี้ผลิตได้เท่าไหร่ ห้าสิบหกจุดเจ็ดสอง นะครับ ก็ไม่ได้แย่นะสำหรับแบบพลังงานเริ่มต้นแบบนี้ อันนี้ผมใช้แบบใช้แก้ขัดไปก่อนนะครับ ก็ เอ่อวันนี้ผมต้องการพลังงานค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว อันนี้ผมไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องพลังงานแบบถาวรนะครับ อันนี้คือชั่วคราวเฉยๆ คือมันเป็น quest แบบผ่านทางด้วยยังไงก็ต้องทำนะครับ การแก้ปัญหาพลังงานในวันนี้เนี่ยมันมาจาก mod Immersive Engineering นะครับผมก็ให้เรามาดูที่นี่ คุณจะเห็นนี่ Eco Friendly ที เอ็ม อะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้คือ Diesel Generator นะครับ มันจะใช้ทั้งดีเซลและไบโอดีเซลนะครับ ดีเซลกับไบโอดีเซลต่างกันยังไง ดีเซลได้มาจากการกลั่นน้ำมันนะครับ น้ำมันแบบน้ำมันดิบเลยครับ ส่วนไบโอดีเซลเนี่ยจะได้มาจากการผสมพืชอะไรบางอย่างเข้าด้วยกันนะครับ เราจะต้องรีดน้ำจากพืชแล้วก็เอามาผสมกันแล้วก็จะได้ไบโอดีเซล อ่ะ มันคือของที่เราทำได้สังเคราะห์ได้ ซึ่งเราจะไปเร้าไบโอดีเซลกันนะครับ แล้วไบโอดีเซลต้องการอะไรบ้าง อันนี้ผมก็บอกตามตรงเลยว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน วันนี้เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับผม ก่อนอื่นเลยที่เราต้องทำก็คือนี่ Garden Cloche นะครับผม ซึ่งผม bookmark เอาไว้แล้ว ผมขอเอาอันนี้ออกก่อน เอ้ยแต่ก่อนอื่นก่อนอื่นเลยนะ คือผมต้องทำอันนี้จริงๆ ผมต้องทำ เพราะว่ามันมี quest ของ Mixer นะครับ ให้เราทำ Cobble Generator นะครับ อ่ะ ผมขอทำเป็น tier ห้า ก็คือใช้ diamond เลย ถามว่า diamond เหลือเหรอ ก็ไม่หรอก คือมันมีพอดีนะ แล้วก็ฝ้า ได้ Cobble Gen นะครับผม จึ๊บ คือถามว่าทำไมต้องทำ Cobble Gen เพราะว่าผมมี Cobblestone น้อยมากเลยนะครับ มีแค่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ก้อนนะครับ ก็น้อยเกินไปนะครับสำหรับคนที่ต้องใช้ Cobblestone เป็น Building Block อย่างผม ขุดนานแท้ เรามาอ่านที่ description ของ Cobble Gen ก่อนนะครับ Cobble Gen เนี่ยเป็นอุปกรณ์ตามชื่อเลยนะครับ generate หรือว่าสร้าง Cobblestone นะครับผม มันจะมี ห้า tier ด้วยกัน ซึ่ง tier สูงสุดเนี่ยก็จะเร็วที่สุดนั่นเอง Cobble Gen จะผลักไอเทมหรือว่า Cobblestone เนี่ยขึ้นไปยัง Inventory ด้านบนของมันนะครับผม เอาง่ายๆนะ คือถ้าเกิดมี Inventory ด้านบนเนี่ย มันก็จะเข้าให้เองอัตโนมัติแบบนี้เลย อ่า ซึ่ง โอ้โห ดูดิ มันหนึ่ง cobblestone ต่อหนึ่ง tick อะครับ ซึ่ง หนึ่ง วินาทีเนี่ย รู้สึกว่ามี สามสิบ tick หรือว่า ยี่สิบ tick นี่แหละครับ ก็เร็วมาก อ่ะ เอาง่ายๆเลยนะ โคตรเร็ว ก็นอนกัน เออ แล้วก็ขอนอกเรื่องอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ crafting calculator นะครับ มันจะช่วยในการคำนวณไอเทมที่เราต้องใช้ในการ craft แต่ละครั้งนะครับผม อ่ะ มันมีใน quest ด้วย crafting calculator นะครับ เราสามารถสอนให้มันรู้ว่าเราจะทำ recipe อะไร วิธีการสอนวิธีการทำของอะไรก็ตามให้ calculator อันนี้นะครับ ก็คือคลิกของที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เอามาวางที่ตรงนี้ อ่ะ แล้วถามว่าเราต้องทำอะไรต่อเนี่ย ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมาที่ add level เนี่ยครับ แล้วก็เราต้องใส่นี่ของอะไรก็ตามเนี่ยที่มันใช้ในการทำ ซึ่งมันค่อนข้างจะลำบากนะครับ ถ้าทำวิธีนี้ อันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ ให้เรากดดู receipt อ่ะ กด R แล้วก็กดรูปบวกเนี่ยครับ อ่ะ หลังจากนั้นนี่มันจะขึ้นหน้านี้ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีปุ่มไอ้ save เนี่ยครับ เอาเป็นว่าเราต้องกดปุ่ม save เมื่อกี้นะครับ มันก็จะได้เป็นแบบนี้ สมมุติเราอยากจะ craft ไอ้เนี่ยแบบสักสามอันอ่ะ อ่า เราก็พิมพ์ไปครับ คูณสามอ่ะ มันก็จะคูณไอเทมที่เราต้องใช้ให้เลยโดยอัตโนมัตินะครับ หลังจากนั้นตรงปุ่มนี้เนี่ยมันจะมี inventory detection นะครับ ก็ถ้าเกิดกดไปเนี่ย มันก็จะรู้ว่าเออใน inventory ของเรามีอะไรบ้าง พอมันรู้แบบนี้แล้ว มันก็จะตัดไอเทมใน list ออกเลยโดยอัตโนมัตินะครับ อย่างเมื่อกี้เนี่ยผมมีกระจกอยู่ใน inventory อยู่แล้วถูกไหมล่ะ มันก็ตัดให้เลยครับว่าเออผมไม่ต้องใช้กระจกอีกแล้วนะ แล้วถามว่าผมจะได้ใช้เหรอในกล้องแบบนี้เนี่ยคำตอบก็ง่ายๆนะครับ ก็คือไม่ได้ใช้หรอก คือใช้หลังกล้องอะไรครับ เพราะว่าอุปกรณ์หรือว่าวัตถุดิบส่วนใหญ่เนี่ยผมต้องเตรียมหลังกล้องเท่านั้นนะ ไม่งั้นมันจะเสียเวลาคนดูนะครับผม ก่อนอื่นเรามาดูที่ component ก่อนนะครับ เราต้องใช้กระจก อันนี้กระจกธรรมดานะครับ Treated Wood Plank นะครับ อันนี้ก็เรามีวิธีการทำอยู่แล้ว ถูกไหมล่ะ อย่างต่อไปที่เราต้องการ Iron Mechanical Component แล้วก็ Vacuum Tube ไอ้สองอันนี้เนี่ย มันจะมีวิธีการทำพิเศษนะครับ ก็ Iron Mechanical Component เนี่ย จริงๆ แล้วมันทำใน Crafting Table แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีวิธีการทำพิเศษก็คือ ถ้าดูด้านบนเนี่ย มันจะมี Engineer Workbench นะครับ ก็คลิกเข้าไปดูปั๊บ อ่ะ คุณจะสังเกตเห็นได้ว่าไอ้เจ้านี่เนี่ย มันใช้ Iron Plate น้อยกว่าการ craft ในโต๊ะ craft ปกตินะครับ ตั้ง สอง ชิ้นเนี่ย เออ ค่อนข้างจะคุ้มค่า คุ้มราคา เพราะฉะนั้นเรา bookmark ไว้ Engineer Workbench นะครับ เราต้องทำไอ้เจ้านี่แล้วก็ Blueprint นะครับ Blueprint เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ เราก็ bookmark ไว้เช่นเดียวกันนะครับผม เราก็ bookmark ไอ้เจ้านี่ไว้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็เรามาดูอย่างต่อไปนะครับ อย่างต่อไปที่เราต้องการก็คือ Vacuum Tube นะครับ อันนี้ทำใน Engineer Workbench เท่านั้น เพราะฉะนั้นทำแบบนี้ไม่เสียเที่ยวหรอกครับ ทำหนึ่งได้ถึงสองเลยทีเดียวนะครับ ทำไมต้องเป็นอันนี้ด้วยเนี่ย ผมอยากรู้จริงว่าทำไมมันถึงพิเศษนะ อ๋อ มันเก็บของด้านในได้นะครับ อย่างนี้ โอเค แต่ว่าหน้า ยู ไอ เนี่ยมันเข้มไปหน่อยนะครับ ไม่ค่อยชอบเลย โอ้ my god ผมต้องทำขวานซะแล้วสิ มา Engineer Workbench มันอยู่ใน Quest ด้วยนะครับ เพราะว่าเอ่อถ้าไม่มีไอ้เจ้านี่เนี่ย ส่วนใหญ่ก็เราเราก็จะทำอะไรไม่ได้อะไรครับนะ ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้รกน้อยที่สุดนะครับ ก็เอ่อมันต้องการ Blueprint ถูกไหมอ่าจึ๊บ Crafting Component นะครับผม เป็น Quest เช่นเดียวกัน เราก็จะได้ reward มาเป็น Special Projectile นะครับ เป็นกระสุนของปืนพวกนี้เต็มๆเลย แต่ว่าเอ่อเอาไว้ที่หลังนะครับสำหรับปืนพวกนี้เดี๋ยวเราก็น่าจะได้เล่นนั่นแหละครับ เพราะว่าผมเอ่ออยากเล่นปืน ฮ่าฮ่าอย่างต่อไปที่เราต้องทำก็คือ Iron Mechanical Component นะครับ ซึ่งไอ้เจ้านี่เนี่ยมันใช้ Iron Plate นะครับ แล้ว Iron Plate เนี่ยมันมาจาก Iron บวกกับ Engineer Hammer วิธีการทำ Iron Plate เนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ มันมีนี่ Casting Table แล้วก็ Metal Press ซึ่งเราจะไปทาง Metal Press กันมากกว่านะครับ เพราะว่ามันมาจาก Mod Immersive Engineering ครับ ซึ่งมันมีอยู่ใน Quest พอดีเลยฮะ เหมือนเตรียมกันมา เอาล่ะ เราต้องการ Piston Scaffolding